นะคะคนนี้เป็นอะไรหันหลังอะปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้อยู่นะคะกำจัดทิ้งนะคะเจ้าหญิงตัวปลอม
คนนี้เป็นอะไรอ่ะเศร้าอะไรยังไม่ทันโดนเลย ยังไม่ทันโดนเลยเศร้าทำไมอ่ะ
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะมุกเป็นเจ้าชายแห่ง Mokuchii แลนด์นะคะจะมาตามหาเจ้าหญิงนะคะตัวจริงเราจะมาดูกันว่าคนไหนคือเจ้าหญิงตัวจริงนะคะไม่ว่าเขาจะแต่งตัวหรืออำพรางตัวเองมาในรูปแบบไหนเราก็จะสามารถรู้ได้ในท้ายที่สุดนะคะเราจะมาดูกันว่าโฉมหน้าเจ้าหญิงจะเป็นยังไง อ่ะเจอกันหอนาฬิกาครับทุกคน เจ้าหญิงทุกคน ยืนแบ่งสองฝั่งให้เท่ากันเลยครับผม อ่ะ ให้ไวให้ไวเจ้าหญิงตัวจริงต้องไม่งุนง่านเงินงุนงุนงินงุนง่าน ขออนุญาตนับเจ้าหญิงที่มาปรากฏตัวในวันนี้ก่อนนะคะว่ามีกี่คนนะคะ40 42 43หายไป1คนอยู่ดีอ่ะนี่นับรวมตัวเองแล้วนะ ไม่รู้ว่าอีกคนหนึ่งที่หายไปเป็นเกลียนหรือเปล่าเอาเป็นว่าเราจะเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะติดตามดูนะคะว่า เจ้าหญิงที่แท้จริงแล้วจะเป็นใคร ไปครับ มาถึงนะคะวงล้อบอกว่า ค่ะคนที่ ใส่รองเท้า กล่องนะคะ คนใส่รองเท้ากล่องนี่ไม่มีรัศมีของความเป็นเจ้าหญิงเลยไหนดูสิเฮ้ยอุ๊ยนี่ไงรองเท้ากล่องเสร็จละ เจ้าหญิงปลอม หมดแล้วนะคะไปดูฝั่งโน้นกันบ้าง ฝั่งโน้นมีหรือเปล่าโอเคมีคนเดียวท้วนเลย สุดยอดไปเลยครับไปต่อนะคะวงล้อไป รอบสองนะคะฆ่าคนที่ใส่กระโปรงหรือกางเกงยาวนะคะวงล้อบอกว่าคนที่ใส่กางเกงหรือกระโปรงยาวเนี่ย ปกปิดอะไรบางอย่างเอาไว้ ต้องขออนุญาต กำจัดทิ้งนะคะเจ้าหญิงตัวปลอม เจ้าหญิงตัวปลอมทั้งหลายนะคะคือคนที่ ใส่ กางเกงหรือกระโปรง สั้นนะคะ ชึบชึบ คนนี้ใส่อะไรอ่ะ คนนี้เป็นอะไรอ่ะเศร้าอะไรยังไม่ทันโดนเลย ยังไม่ทันโดนเลยเศร้าทำไมอ่ะ หนูรอดนะหนูรอด
คนนี้เป็นอะไรอ่ะเศร้าอะไรยังไม่ทันโดนเลย ยังไม่ทันโดนเลยเศร้าทำไมอ่ะ
คนนี้ก็คนนี้ มีความปิดบังอยู่นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ผ่านนะครับโอ้โหกางเกงยาวเลยคนนี้ก็อุ๊ยมีเกียนเหรอ มีเกียนเหรอมีเกียนเหรออยู่ไหนอะใครยิงอะไรใครอะอ้าวเกิดอะไรขึ้นอะ ช่างมันดำเนินต่อครับ The show must go on นะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ คนนี้เป็นอะไรหันหลังอะปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้อยู่นะคะ ใส่กางเกงนะคะ ใส่กางเกง ไม่ให้ไม่ให้ คนนี้ไม่ได้เลยนะคะ ปกปิดอย่างรุนแรงนะคะ คนนี้ก็ไม่ได้ครับ ที่เหลือก็คือจะยังได้นะคะ เราไม่รู้ว่าเจ้าหญิงของเราที่แท้จริงแล้ว มาในคราบชุดอะไรก็ตามนะคะ เราจะรับได้หมดเลย เราเป็นเจ้าชายแห่งโมกุชิแลนด์ซึ่งจิตใจดีมาก เจ้าหญิงทุกคนยืนกลางถนนเลยนะคะ ไปต่อไป วงล้อบอกว่า ฆ่าคนที่ใส่หน้ากากนะคะผม คนที่ใส่หน้ากากเนี่ย เป็นตัวปลอมแท้อย่างแน่นอน เพราะว่าปกปิดใบหน้านะคะ ไหนดูซิ โอ้ คนนี้เลยนะคะ
ไป คนไหนอีกคนไหนอีกคนไหนอีก โอ้มีเจ้าหญิงที่แบบว่า
ห้ามสบตาคนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เพราะว่าเขาปิดตามา คุณพ่อเขาสั่งห้ามแบบว่าสบตาคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออเนี่ยดูนี่เห็นไหมเห็นไหมห้ามสบตาคนเต็มไปหมดเลยนะคะ ใครมันคือผู้ลอบทำร้ายครั้งนี้วะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง เจ้าหญิง เจ้าจงมายืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวข้าจะปกป้องเจ้าเองอ่ะ เจ้ามายืนอยู่ตรงนี้ คนที่จะโดนออกนะครับ เร็วๆเร็วๆอย่าตั้งเยอะ อย่าตั้งเยอะ เร็วๆเร็วๆคนที่กำลังจะโดนออกนะต่อไปนี้นะคะ ก็คือคนที่ใส่หมวกครับ ไหนดูซิคนไหนใส่หมวกนะคะ โอ้ คนนี้นะคะ ใส่หมวกเจ้าหญิงปลอมไปเลย ฉันคือเจ้าชาย ในนามของเจ้าชาย ฉันจะให้พวกเจ้าไปปฏิบัติภารกิจ ใครฆ่าเกียนได้คนนั้นคือเจ้าหญิงตัวจริงไปเลย ไปครับ ฉันเป็นเจ้าชาย ฉันขอหลบ ฉันขอแอบ ไปฆ่าเกียน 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 ใครคือเจ้าหญิงตัวจริงคนนั้นจะต้องฆ่าเกียน อ้าว เกียนออกไปแล้ว งั้นตอนนี้ทุกคนเข้าสู่ความสงบสุขครับ เอาปืนมาคืนเจ้าชายเดี๋ยวนี้อ่ะเจ้าหญิงที่เหลือรอดทั้งหลายนะคะ คุณเริ่มจะเข้าสู่การเป็นตัวจริงขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว ต่อไปนะคะ วงล้อบอกว่าต้องฆ่าคนที่ตาไม่มีสีนะคะ คนที่มีออร่าความเป็นเจ้าหญิงเนี่ย ตาเขาจะมีออร่าออกมานะคะ คนที่มองไม่เห็นลูกตาแสดงว่าไม่มีคนนี้เหมือนจะมีออร่าอยู่ คนนี้มีอยู่นะ คนนี้ก็มีครับ มองไม่เห็นลูกตาครับผม คนนี้ เอ้ย คนนี้มีความออร่าออกมาจากลูกตาอยู่นะ คนนี้ก็มีครับ คนนี้ คนนี้มองเห็นว่าตาไม่มีสีนะคะ คนนี้ก็ตาไม่มีสีครับ คนนี้มีอยู่นะใช่ไหม เดี๋ยวนะ คนนี้เหมือนจะมีอยู่นะ อาจจะเป็นเจ้าหญิงตัวจริงก็ได้ คนนี้มองไม่เห็นนะ แต่ว่าไม่มี เดี๋ยวพี่มุกจะคัดโดยการเลขคู่กับเลขคี่เลยนะรอบนี้ อันไหนออกแปลว่าอันนั้นรอดเลยนะคะ ไป และคนที่รอดก็คือ เลขคู่นะคะเลขคู่รอดเพราะฉะนั้นเลขคี่ตุยนะคะอ่ะ ไปเลย3จึ๊บ โอเค1ใน3องค์นี้มีเจ้าหญิงตัวจริงครับผมทุกคนคิดว่าคนไหนเป็นเจ้าหญิงตัวจริงคะคนแรกคนนี้นะคะเป็นเจ้าหญิงที่เฟี้ยวมากถ้าเป็นตัวจริงอะนะ คนนี้คนที่2นะคะเป็นเจ้าหญิงที่แต่งตัวแบบออกแนวสกอยนิดนึงนะคะแต่ว่ารองเท้าบูทสวยมาก คนนี้นะคะเป็นเจ้าหญิงที่เหมือนจะแบบถูกลักพาตัวไปแล้วก็เพิ่งหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ย เราจะมาถามวงล้อกันว่าคนไหนคือตัวจริง อ่ะซ้ายกลางขวาถ้าวงล้อออกอันไหนแปลว่าคนนั้นคือตัวจริงเลยนะคะไป วงล้อก็ได้เฉลยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่า เจ้าหญิงตัวจริงของเราในวันนี้นะคะไม่ใช่คนนี้แล้วหนึ่งนะคะคนนี้ตัวปลอม สองคนนี้นะคะมีคนใดคนหนึ่งเป็นตัวจริงนะคะทุกคนเห็นออร่าอะไรบางอย่างไหมคะ เห็นออร่าอะไรบางอย่างไหมคะ เห็นไหมคะ และตัวจริงของเราก็คือ ตัวจริงของเราก็คือ คนนี้นะคะมีออร่าเฉิดฉายออกมาจากหัวมากเลยนะคะและเขาก็คือเจ้าหญิงตัวจริงนั่นเอง น้อง ML Julia นะคะยินดีด้วย โอเคครับก็กิจกรรมจบลงได้ด้วยดีนะคะเราพบเจ้าหญิงที่แท้จริงของเราแล้วนะคะก็คือน้อง ML Julia ก็เดี๋ยวมารายงานตัวพร้อมกับของรางวัลที่ต้องการได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะยังไงก็สามารถเข้ามาเล่นกิจกรรมกับพี่มุกได้ใน stream เพจ Mokuchii ทุกวันเลยนะคะทำไมพี่มุกพูดกระตุกกระเตือก ก็เจอกันใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบาย